ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นสวนฝรั่งก็เก็บลูกไปเกือบหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นลูกเล็กๆอะทุกคน ลูกมันเล็กมากเลย ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาตอนกิ่งฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอนกิ่งอะไรนะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Rain Channel ก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการตอนกิ่งมะละกอง่ายๆ สไตล์ของช่อง Rain Channel แบบนี้นะคะ แต่ว่าได้ผลค่ะทุกคน ทุกคนสามารถนำวิธีการนี้ไปทดลองตอนกิ่งมะละกอที่กำลังใกล้จะตายนะคะ หรือว่าเขาไม่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ในยุคข้าวยากหมากแพงน้ำมันขึ้นราคาแล้วภาวะเกิดสงครามนะคะ แต่ไม่ได้เกิดสงครามที่ในประเทศไทยของเรานะคะ แต่ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ คนที่เตรียมความพร้อมได้ดีนะคะ ในชีวิตก็จะไม่ค่อยลำบากนะคะ
Okay. Okay.
เดี๋ยวตอนกิ่งมะละกอกันดีกว่านะคะ ไม่ต้องใช้ต้นทุนในการตอนนะคะ เราใช้วัตถุดิบที่เราหาได้ง่าย ๆ จากการเราไปจับจ่ายใช้สอยในการซื้อของเราก็จะได้ถุงพลาสติกมา ตอนกิ่งแบบนี้นะคะวัสดุที่เราหาได้อย่างเช่น เศษของเชือกฟางนะคะวัตถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ดินที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้จากดินใกล้บ้านเราที่อุดมสมบูรณ์เราก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนกิ่งมะละกอกันเลยนะคะ ว่ามีขั้นตอนตอนอย่างไร
ก่อนที่เราจะไปทำการตอนกิ่งเราก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ เตรียมเศษถุงก่อนเพื่อเอาไปตอนนะคะ แล้วก็เชือกนะคะ เชือกฟางสำหรับมัดหลังจากที่ตอนเสร็จ ไปนะคะ เราก็จะมาทำการ กรีดนะคะ กรีดกิ่งมะละกอที่เราเลือกไว้ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เสียบ ถุงพลาสติกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ช่วงนี้ข้าวของราคาแพงนะคะ น้ำมันก็ขึ้นราคา ดังนั้นเราก็จะใช้วัสดุที่ไม่ต้องซื้อนะคะ เป็นถุงที่ได้จากการซื้อของจากตลาด นัด <laughs> เราก็มาทำการสำหรับเสียบกิ่งมะละกอต้นนี้นะคะ เราไม่ต้องลงทุนนะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมดินนะคะ ดินปลูกนะคะ ดินปลูกธรรมดา แล้วก็เราก็ใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดยางไว้ที่ปากถุงนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็เตรียมเชือกนะคะ แล้วก็ผ่านะคะผ่าที่ถุง นะคะ ให้แยกออกเป็นสองซีกแบบนี้ ค่ะ ค่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาประกบเอาไว้นะคะ ที่เรากรีด เมื่อตะกี้ แล้วก็มัด ให้แน่นนะคะ มัดไว้ตั้ง 2-3 รอบ นะคะ เดี๋ยวเราจะปลดให้ดูนะคะที่ ตึ้งปึ้งตอนเสร็จไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ อันนี้คือการตอนกิ่งมะละกอนะคะ อันนี้ก็ตอนได้ยังไม่นานนะคะ นี่เราก็ เนี่ยค่ะ อันนี้รากกำลังจะงอกนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ รากของเขาจะ เป็น ผุดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่คือรากของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ นี่เราก็ทำการห่อกลับไปนะคะ อันนี้เราก็ห่อกลับไป เดี๋ยวอีกประมาณ 1 เดือนรากของเขาจะขึ้นมาโดยสมบูรณ์ ก็สามารถตัด ไปปลูกได้ อันนี้คือกิ่งมะละกอที่ตอนได้สำเร็จนะคะ รากจะงอกแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตรากไหมคะ อันนี้พร้อมกิ่งนี้จะพร้อมตัดปลูกได้เลยนะคะ นี่คือสวนมะละกอที่ได้จากการตอนกิ่ง นะคะนี่คือผลผลิตนะคะที่ต้นมะละกอที่ได้จากการตอนกิ่ง จะสังเกตว่าลูกดกต้นเตี้ยนะคะนี่คือลูกของเขานะคะแล้วก็ต้นเตี้ยนะคะ จับบนยอดของเขาได้นะคะแสดงว่าต้นนี้สมบูรณ์และก็เตี้ยนะคะนี่คือผลผลิตที่ได้จากการตอนกิ่ง มะละกอ พันธุ์อะไรนะพันธุ์เลดเลดี้ นะคะอันนี้คือต้นมะละกอเลดเลดี้และนี่ก็เป็นผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวได้จากการตอนกิ่งมะละกอสายพันธุ์เลดเลดี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและกดติดตามคลิปหน้านะคะทางช่อง Rain Channel จะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรก็ขอให้ทุกคนกดติดตามไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ